สวัสดีครับ ช่อง Tony Nunny Trongy กลับมาอีกแล้วครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เราจะออกกำลังกายกับ Lose Weight App for Men นะครับ เหมือนเดิมนะอันนี้วันนี้วันที่ 9 แล้วนะฮะ เผลอแป๊บๆก็ 9 วันแล้วเนาะ ไปดูท่ากัน
อะไรอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วมันมีอะไรมันอยู่นี่แน่ นี่ท่าแรกท่าเดิมที่คุ้นเคยนะครับ
Mountain Climber
ปีนกันไปครับ 30 วินาที ปีนเสร็จแล้วมาสควอต
Squats
นี่น่าจะเป็นท่าที่ค่อนข้างโหดสำหรับวันนี้ 16 ครั้ง แล้วก็มาท่าใหม่
มี
เป็น plank jack ครับ เป็น plank แล้วก็แยกขาไปเรื่อยดึงดึงดึง
ท่านี้เขาใช้ถูบ้านกันนะเธอ
ใช้ได้จริงไม่รู้เดี๋ยวลองดู แล้วก็มา
Push ups
push up ทีนี้เพิ่มเป็น4 ครั้งแล้ว นะตอนแรกมัน3นะตอนนี้เพิ่มแล้วเขาคิดว่าเราเจ๋งแล้ว แล้วก็มายกขาครับนอนแล้วก็ยกขาขึ้นเนี่ยโอ้
Leg raises
อันนี้น่าจะโหดพอสมควรแล้วนะหลังจากนั้นก็เป็น heel touch ครับเอื้อมไปหยิบไปจับข้อเท้า ก็น่าจะไม่มีปัญหาเลย นะพวกนี้ยัง 16 ครั้งเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าตบท้ายด้วย plank และก็ท่า Cobra Stretch เหมือนเดิมนะครับ เอามา ว่ากันดูที่จะเป็นยังไง
คิดว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ก็มี 2ท่าที่น่าลำบากใจเล็กๆ ก็คือ squat กับ leg raise เนี่ยนะคิดว่า plank jack เนี่ยอาจจะไม่ยากนะแต่เดี๋ยว ขอดูอีกทีนะ มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ไปลองกันเลยเดี๋ยวรู้
โอเค
Ready to go. The next 30 seconds. Mountain climber. Ready to go. The next 30
มา ปีนเขากัน
seconds. Mountain climber. 3, 2, 1. Start. If you feel it's too hard, elevate your hands on a bench.
ฮึบฮึบฮึบ ผ่านไปครึ่งทาง
Half the time.
เตะข้างหลัง เล่นเอาสะดุดเลย นะครับถูพื้นสะอาด
3, 2, 1. Take a rest. The next 16 squats.
สควอต เดี๋ยวทำสวยๆทำถูกไหม
3,
หย่อนก้นลงเยอะๆ
2, 1. Start.
If you feel it's too easy, hold a dumbbell in your hands.
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
Take a rest. The next 30
ท่าใหม่
seconds. Plank jacks.
ท่าใหม่ ไม่ง่ายนะเนี่ย
3, 2,
เหยียดตรงๆเหยียดตึงๆค่ะ
1.
1 2
Start.
3 4 5จะล้ม6 7
Don't sink or raise your hips.
8
มันใช่เหรออย่างนั้นนะมันก็ต้องค่อยๆเอาเข้าไม่ใช่เหรอ
9 10
ต้องค่อย
1
Half the time.
เขาก็ไม่ช้าเท่าไหร่ แต่มันทำยากเพราะมันจะล้ม เดี๋ยวตลกดี
ๆถ้านี้วันนี้นี่ไม่ผ่านนะคะ
3,
ตลกเลย
2, 1.
สงสัยจะโดน ยิง
Take a rest. The next
ขำท่าตัวเอง
4. Push UPS.
ไม่เป็นไร
3, 2,
ยึดพื้น
1.
4 ครั้ง
Start.
เหยียดมันติดเปล่า
1 2 3
This exercise helps build your strength and endurance.
4 โอ้
ถ้ายืดพื้นนี่แบบว่าสบายๆใช่ไหมรอดอเก่า
ไม่สบายนะ
เอาเหรอ
ถ้าสบายไม่เลือก3 ถึง 5ตั้งแต่แรกหรอก มันไม่สบายสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย
Take a rest. The next 16 leg raises.
ยกขาขึ้น คราวนี้เราจะโหดแน่
ระวังขากางเกงนะจ๊ะ
3, 2, 1.
ไม่เบี้ยวอย่างนี้เนาะ
Start.
ลองหัวเราจะได้สบาย
You shouldn't feel any pressure in your chest and shoulder area.
เราจะยก ขึ้นไหมเนี่ย 1สูงเลย 2 3 4
ขาตึง
5เอาให้ขึ้นก่อน
ค่อยๆยกสิ
ช้าก็ยากนะ
ก็เขาให้มันยากไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยาก7เอาสักครึ่งทางก่อน7แล้ว8ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว9
โอ้ย กล้ามตรงต้นขาขึ้นเลยอ่ะ
10 ตรงท้องนี่แหละ เหรอ
เออเห็น
พักแป๊บนะยิงเลยตามสบาย ปั๊บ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 11 12 3 14 15
แอบขาไม่ลงพื้นเหรอ หรือว่ามันต้องลงปะ
16
มันต้องลงขาติดพื้นปะแล้วค่อยยกหรือว่าขาลอย
ไม่ค่อยแน่ใจ
หนูก็ไม่รู้อะ
ถ้าติดได้ก็คงจะดี
Take a rest. The next
ต่อไปเป็น
ท่าอะไร
16.
Heel Touch
Heel touch. 8
Heel touch
each side. 3, 2, 1. Start.
1 2 3
Keep your lower back in the floor.
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ตุย
16ยัง
Take a rest. The next
ไปแพลงกัน
20 seconds. Plank.
ใกล้จบแล้ว ขึ้นสองท่าสุดท้ายแล้ว
3, 2, 1.
ไป
Start. Don't sink or raise your hips.
ว้ายแมวมา
ติ๋ม
3, 2,
โอ้เหยียดเหยียดเหยียดเหมือนป้าเลย
1. Take a rest. The next
ไม่ต้องทำตามฉันด้วย
30 seconds. Cobra stretch.
<laughs> Cobra stretch
3, 2,
ติ๋ม
1. Start. This exercise stretches your abdominals.
เธอปอยหวานข้างหน้ามันหล่นลงมา
อะไรเราออกกำลังกายจริงไงเราไม่ตัดต่อ
Half the time.
ไม่เน้นหล่อเน้นแข็งแกร่ง
ถ้าเน้นหล่อเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
3, 2, 1.
เป็นจังใดค่ะเป็นจังใด
เอา ปรบมือปรบมือกัน
ปรบมือ
มีเสียงปรบมือป๊อแป๊ะกัน
เอามาให้มันปรบมือ
เดี๋ยวมันโฆษณาอยู่รอแป๊บ
โย่
สุดยอด
เด็กเก้า
เก่งจริงๆวันนี้ใช้ไป5 นาทีกว่าๆร้อนท้องเลย
กินปูนเย่
คล้ายๆกินปูนมา วันที่9ก็ ยังเย็นๆอยู่
เฮ้ยเหงื่อเยอะมากวันนี้
<laughs> ไม่มันร้อน <laughs> อากาศมันร้อนด้วย
เพราะมันร้อนเราไม่ได้เปิดพัดลมไงเดี๋ยวเสียงมันอู้
อ่าฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับแฮ่